AttackShark X สาม Pro ครับ เป็นเมาส์จากจีนครับ เมาส์ไร้สายราคาพันต้นๆอีกแล้วครับ รูปทรงครับ มันจะมีความคล้ายๆ G B O X Superlight ในแบบย่อส่วนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็คำถามที่ผมเจอประจำนะครับ ระหว่าง AttackShark X สาม กับ X สาม Pro แตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ แน่นอนครับเมาส์ตัวนี้ถูกส่งมาจากจีนโดยตรงนะครับ ตัวกล่องก็จะมีความเยินๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันคือเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น เอ็กซ์ สาม Pro นะครับ เขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่ารองรับ polling rate ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสียบสายนะครับ ก็สามารถรองรับที่ แปด เค ครับ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับ เขาจะมีอยู่สามสีครับ คือขาวดำแล้วก็สีแดงๆ ชมพูชมพูตัวนี้นะครับเอาจริงๆนะ เรื่องสีเนี่ยก็มีความ superlight เหมือนกันนะครับ เพราะว่า superlight ก็จะมีสีประมาณนี้เหมือนกันครับ สีมาเจนต้า แล้วก็สายเคเบิลครับ สายถักครับ หัวเป็น เอ ทู ซี ครับ receiver พร้อมอะแดปเตอร์ต่อขยายสัญญาณครับ อันนี้เขาให้มาด้วยนะ grip tape ครับ มีความหนาๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็เท่าที่เอานิ้วลูบดูไม่ได้หนึบเท่าไหร่นะครับ grip tape ตัวนี้ แล้วก็คู่มือ เอ็กซ์ สาม Pro อีกหนึ่งเล่มครับ ซึ่งตัวนี้เขามีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด กรัมครับ ก็ใกล้เคียงกับที่เขาบอกไว้นะครับ ตัวเมาส์ครับเขาจะเป็นเมาส์ทรงสมมาตรที่มีรูปทรงที่ผมคิดว่ามีความคล้ายๆกับ G B O X Superlight เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทรงสมมาตรที่มีความอ้วนๆ มีความนูนๆนะครับ จุดสูงสุดของตัวเมาส์อยู่ประมาณกลางตัวเมาส์เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะมีความ slope ลง มีความลาดเอียงลงหน่อย จุดคลิกครับก็ดูจะเป็นพลาสติกเอียงๆธรรมดานะครับ ไม่ได้มีความเว้าเพื่อสอดรับนิ้วมากเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองจากด้านใต้ตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์จะมีความตรงๆนะครับ ไม่ได้มีความคอดตรงกลางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีความบานออกนิดเดียวนะครับ ไม่ได้บานออกมากเท่าไหร่ ตรงกลางก็ไม่ได้เว้าเท่าไหร่ มันดูจะเป็นเมาส์ทรงตรงๆอ้วนๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันเป็นลักษณะเด่นของ G Pro X Superlight ครับ G Pro X Superlight ครับเขายาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะครับ อันนั้นอ่ะผมจะเรียกว่ามันเป็นเมาส์ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ แต่เจ้า เอ็กซ์ สาม Pro ตัวนี้ครับ ความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเล็กกว่า G Pro X Superlight เพราะฉะนั้นผมจะเรียกเมาส์ตัวนี้ว่าเป็นเมาส์ขนาดกลางๆนะครับ มันไม่ใช่เมาส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เมาส์ที่เล็กจนเกินไป ผมรู้สึกว่ามันมีความกลางๆอยู่ น่าจะเหมาะกับคนมือไซส์เอเชียอย่างพวกเรานะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเคยใช้ G Pro X Superlight เรารู้สึกว่ามันใหญ่ไป ผมคิดว่า เอ็กซ์ สาม Pro ก็น่าจะเป็นคำตอบครับ การจับครับ ส่วนตัวผมอะผมใช้แบบ claw grip นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ เพราะว่าส่วนท้ายบริเวณตรงเนี้ยมันมีความนูนชนอุ้งมือผมดีนะครับ แล้วก็ ถึงตัวเมาส์มันจะเป็นความสั้นก็จริงนะครับ เวลาผมจับ claw grip ผมก็จะมีการหดนิ้วลงมาหน่อย จุดคลิกของผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกโอเคดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ผมเป็นคนมือใหญ่ก็จริงนะครับ แต่พอจับตัวนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เวลาผมจับผมก็จับแบบ relax claw นะครับ ก็ไม่ได้ aggressive อะไรนะครับ ก็เล่นเกมชิวๆช่วงนี้ การจับแบบ palm grip ก็สามารถจับได้เหมือนกันแหละ แต่ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มือขนาดกลางๆไปถึงขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันมีความอ้วนครับ เวลาเราวางมือไปสามารถครอบคลุมได้หมด สามารถทาบได้ทุกส่วนเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเมาส์มันจะมีความตรงๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความเว้าอะไรมากมาย ไม่ได้มีสัดส่วนที่สอดรับอะไรมากมายนะครับ ก็บางคนก็ไม่ชอบรูปทรงประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมได้ยินมาได้ฟังมานะครับ เรื่องของรูปทรงนะครับ ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ เอ็กซ์ สาม สังเกตว่ามันจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ต่างกันคือเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักต่างกันประมาณ สิบ กรัมนะครับ อันเนี้ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนภายในนะครับ พวก เอ็ม ซี ยู อะไรประมาณนี้นะครับ มันน่าจะทำให้น้ำหนักต่างกันประมาณนี้ เพราะว่าตามข้อมูลน่ะแบตเตอรี่เขาใช้ขนาดเดียวกันเลย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ superlight สอง ล่ะ ก็ตามภาพเลยนะครับ เจ้า เอ็กซ์ สาม Pro จะมีความย่อส่วนลงมานิดนึงนะครับ ทั้งเรื่องของความยาวเรื่องของความกว้างนะครับ ก็จะแตกต่างกัน เราสามารถพูดได้ว่า เอ็กซ์ สาม Pro ตัวเนี้ยมันคือ superlight ในแบบย่อส่วนครับ แล้วก็น้ำหนักรู้สึกว่าน่าจะพอๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เอฟ วัน MOBA ครับ บางคนก็เรียกว่ามันเป็น superlight ในแบบย่อส่วนนะครับ มันจะมีความคล้ายคลึงกับ superlight เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดดูจากภาพใน Elo Shape ครับ สังเกตว่า เอฟ วัน MOBA จะมีความเตี้ยกว่า เอ็กซ์ สาม Pro นิดนึงนะครับ ประมาณ สอง มิล ก็รวมๆก็มีความคล้ายๆกันนะครับ ด้านข้างก็มีความ slope ไล่ๆกันนะครับ เพียงแต่รู้สึกว่าเจ้า MOBA นะครับ จุดคลิกจะมีความหน้าต่ำนิดๆนึงนะครับ ดูจากด้านล่างก็มีความคล้ายคลึงกันครับ แล้วก็ MOBA ดูจะเป็นเมาส์ที่ใหญ่ๆกว่าเหมือนกันนะครับ จุดคลิกนะครับ ผมชอบของ MOBA มาก เพราะว่าเขาจะมีความเว้า มีความโค้งสอดรับกับนิ้วเรานะครับ เวลาทาบนิ้วไปรู้สึกว่ามันมีการล็อกนิ้วดีนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ เอ็กซ์ สาม Pro ครับ อีกตัวครับ Zaopin แซด ทู นะครับ ตัวนี้ผมก็เรียกมันว่าเป็น Superlight Ergonomic นะครับ เป็น Superlight ในแบบเมาส์ทรงมือขวานะครับ เพราะว่าสัดส่วนอะไรต่างๆ ถ้าดูจาก Elo Shape สังเกตว่าจะมีความใกล้ๆกันนะครับ เรื่องของความสูง ความสูงเท่ากันเลยคือ สี่สิบ มิลนะครับ ความยาวก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายมีความโค้งๆใกล้เคียงกัน นี่ด้านข้างนะครับ ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ ดูจะเป็นเมาส์อ้วนๆ ดูจะเป็นเมาส์ตรงๆ ไม่ได้มีความเว้าอะไรเท่าไหร่ครับ จุดคลิกก็ประมาณนี้นะครับ เมาส์ทรงมือขวากับเมาส์ทรงสมมาตรมันต่างกันอยู่แล้ว เรื่องของสเปคครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เมาส์จากจีนน่ะ เราจะหาข้อมูลได้ค่อนข้างยากนะครับ ถึงหาได้นะครับ มันก็อาจจะไม่ตรงอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลในคลิปนี้ผมก็จะอ้างอิงตามคู่มือที่เขาให้มานะครับเซนเซอร์ครับเขาใช้เป็น PixArt สามสามเก้าห้า นะครับ ไอ พี เอส อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ครับ ก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ระดับสูงนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเมาส์ในปัจจุบัน การเชื่อมต่อครับ สามารถเชื่อมต่อได้ สาม โหมดนะครับ ก็คือเสียบสาย บลูทูธ แล้วก็สัญญาณไร้สาย สองจุดสี่ เฮิรตซ์นะครับ ผมเจอคำถามเหมือนกันนะครับว่าเมาส์ตัวนี้มันชาร์จยังไง การชาร์จก็คือเสียบสายเล่นนะครับ เสียบสายเล่นก็คือการชาร์จ ด้านซ้ายครับเป็นปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นปุ่ม pair Bluetooth นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บ receiver นะครับ ซึ่งตอนแรกเขาจะถูกใส่มาตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่พกพาไปเล่นข้างนอกนะครับ ก็เอา receiver มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปิดลงไปธรรมดาครับ ด้านบนครับเป็นไฟแสดงสถานะเล็กๆครับ พื้นผิวครับผมรู้สึกว่าเป็นพื้นผิวพลาสติก เอ บี เอส ที่ เขาเคลือบฝืดๆมานะครับ ไม่ได้มีผิวขรุขระอะไร แต่ก็ไม่ได้ลื่นนะครับ ผิวมีความฝืดเนี่ย เอานิ้วลูบดูจะได้ยินเสียงฝืดๆเลยนะครับ แต่ก็ดูจะเป็น พลาสติกบางๆอ่ะนะครับ ก็ตามมาตรฐานเมาส์จีนทั่วไปแหละ feet เมาส์ครับเป็น สาม ชิ้นนะครับ ก็ลื่นดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตามข้อมูลที่ทาง AttackShark เขาโฆษณาไว้นะครับ เขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้สามารถใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ชั่วโมงครับ ซึ่งผมถือว่ามันเยอะมากนะครับ สองร้อย ชั่วโมงถือว่าเยอะมาก ส่วนตัวครับผมเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ไม่ค่อยเชื่อข้อมูลนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมไม่ได้มีเวลาทดสอบขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าขั้นต่ำนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ เก้าสิบ ชั่วโมงบวกๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีไฟกระพริบก็แปลว่าแบตใกล้หมดก็แค่ชาร์จธรรมดาครับ ชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงก็เต็มแล้ว เพื่อนๆบางคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเจ้า AttackShark เอ็กซ์ สาม กับ เอ็กซ์ สาม Pro ต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบที่ผมหามานะครับ เอาจริงๆนะครับเมาส์ทั้งสองตัวนี้มีความใกล้เคียงกันเลยนะครับ แตกต่างกันคือที่ผมทำไฮไลท์ไว้นะครับ คือเรื่องของ polling rate นะครับ เอ็กซ์ สาม สามารถใช้ polling rate สูงสุดที่ หนึ่งพัน นะครับ ส่วน เอ็กซ์ สาม Pro สามารถใช้ polling rate ไร้สายได้ที่ สี่พัน นะครับ แล้วก็เสียบสายสามารถใช้ได้ที่ แปดพัน เฮิร์ตซ์ครับ อีกเรื่องคือเรื่องของน้ำหนักครับ เจ้า เอ็กซ์ สาม เวอร์ชันธรรมดาจะหนักประมาณ สี่สิบเก้า กรัมนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ สาม Pro หนักที่ หกสิบ กรัมครับเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับ บางข้อมูลก็บอกว่าใช้ของ Kailh นะครับ บางข้อมูลก็บอกว่าใช้ของไข่หัว Black Mamba นะครับ ผมขออิงข้อมูลตามใบสเปคแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้ของไข่หัว Black Mamba นะครับ รองรับการคลิกที่ แปดสิบ ล้านคลิกนะครับ เสียงคลิกประมาณนี้ กดตรงนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ จะต้องกดประมาณตรงนี้ เป็นสวิตช์คลิกที่มีความเด้งสูงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะ มีการสแปมที่รัวมากนะครับ ระยะการสั่งงานสั้นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ Pre-Travel Post Travel แต่แต่เออโอเคดีนะครับ ไม่ได้มีการสั่นไหวหรือขยับเขยื้อนอะไรนะครับ สวิตช์ผ่านเลยนะครับ สวิตช์โอเคมาก Scroll Wheel ประมาณนี้นะครับ ใช้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ Scroll Wheel แบ่ง step ชัดเจนนะครับ Backward Forward เป็นเส้นเล็กๆ กดง่ายดีครับ อีกเรื่องที่ต่างนะครับก็คือเรื่องของราคาครับ ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ย เจ้าเวอร์ชัน Pro ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน เอ็กซ์ สาม เวอร์ชันธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้า บาทนะครับ ต่างกันประมาณ สองร้อย บาท ผมคิดว่า ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าจะเอาเวอร์ชันไหนดี เพราะว่าทั้งสองตัวครับน้ำหนักก็ต่างกันประมาณ สิบ กรัมนะครับ ถ้าใครอยากได้เมาส์เบาๆก็ไปเวอร์ชันธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ polling rate ที่ สี่พัน หรือว่า แปดพัน นะครับ ก็ไปเวอร์ชัน Pro แวะมาดูหน้าตาซอฟต์แวร์นิดนึงครับ นี่เป็นหน้าตาซอฟต์แวร์นะครับ ด้านขวาบนแสดงปริมาณแบตนะครับ แล้วก็หน้า mouse setting นะครับ ก็เซตค่า key ต่างๆนะครับ เซตเรื่องของ macro ตรงนี้ผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ เรื่องของ ดี พี ไอ setting ครับ สามารถเพิ่มได้ทีละ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนก็จะมีการหมุนนิดๆครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถเซต state ได้เยอะมากนะครับ Parameter setting ครับ เป็นเรื่องของการเซต polling rate นะครับ อันนี้ไร้สายสูงสุดที่ สี่พัน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสียบสาย เดี๋ยวผมขอเสียบสายนิดนึง ก็อันนี้เสียบสายอยู่นะครับ ถ้าเสียบสายนะครับ ก็จะมี แปดพัน ให้ติ๊กเลือกนะครับ แล้วก็ Leap of Distance ครับ ก็น่าจะ หนึ่งกับ สอง มิลครับ ก็มันสามารถเซตอะไรได้เยอะเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเราก็คงเซตแค่เรื่องของ ดี พี ไอ กับ polling rate แค่นั้นแหละ ขอ test polling rate กันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเซตที่ สี่พัน อยู่นะ โอเคครับ วิ่งเต็มครับ วิ่งเต็ม speed สี่พัน เลยครับ อันนี้เสียบสายครับ แล้วก็เซตที่ แปดพัน นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคครับ ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เจ็ดพัน กลางๆ เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เรื่องของ polling rate นะครับ อันนี้อยากจะแชร์นิดนึงนะครับ แล้วก็อยากจะฝากบอกถึงเพื่อนๆที่เพิ่งเคยใช้เมาส์ไร้สายนะครับ หรือว่าเพิ่งรู้จักเรื่องของ polling rate นะครับ จริงๆ เรื่องของ polling rate อ่ะ มันคืออัตราการส่งข้อมูลระหว่างเมาส์กับคอมนะครับ ยิ่ง polling rate เยอะนะครับ มันก็จะมีการส่งข้อมูลที่ถี่มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่มันก็จะกินสเปคคอมของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ตามประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ อยากจะฝากเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้นึกว่าเรื่องของ polling rate อ่ะมันเป็นสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นของเรามากเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ สูงสุดที่อยากให้ใช้ก็คือแค่ประมาณ สองพัน ก็พอ การที่ใช้ สี่พัน นะครับ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆควรจะมีสเปคที่สูงนะครับ แล้วก็ความแตกต่างอ่ะมันก็อาจจะแตกต่างจนเราไม่สามารถสังเกตได้ชัดเท่าไหร่นะครับ จริงๆ polling rate สี่พัน นะครับ ตัวเมาส์เราเนี่ยมันมีการส่งสัญญาณที่ถี่มากก็จริงนะครับ แต่คนเล่นอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่กล้ายืนยันเหมือนกันนะครับ ว่ามันทำให้การเล่นของเราดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมจะใช้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ คิดว่ากำลังโอเคแล้ว ถ้าถามผมนะครับ ระหว่าง เอ็กซ์ สาม กับ เอ็กซ์ สาม Pro จะเลือกตัวไหนดีนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังตามหาเมาส์ที่มีรูปทรงเหมือน superlight ย่อส่วนนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่า ผมก็แนะนำตัว เอ็กซ์ สาม ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้ polling rate สูงๆนะครับ มีสเปคคอมที่แรง มีจอที่ดีนะครับ แล้วก็อยากใช้ polling rate สองพัน สี่พัน อะไรประมาณนี้ ผมก็แนะนำเป็นเวอร์ชัน Pro เพราะว่าราคาเขาต่างกันไม่มากนะครับ ราคาต่างกันประมาณ สองร้อย บาท ผมถือว่าเอาตัวไหนก็ได้ เอาจริงๆ ความรู้สึกในการใช้งานครับ เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์จากจีนอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามีราคาที่ถูกมากนะครับ ราคาประมาณพันต้นๆ ผมถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้รับก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นเมาส์ที่ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ผมไม่เจออาการหลอนอะไรนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้ผมใช้เล่นระยะเวลานานเหมือนกัน ไม่ได้เจอปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรื่องของสวิตช์ก็ไม่ได้เจออาการเบิ้ลอะไรเลยนะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ก็จะบอกว่าซื้อมาจากร้านนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อตามกันได้นะครับ เวอร์ชัน Pro มี สาม สีนะครับ แล้วก็เวอร์ชันธรรมดาก็จะมีสีเพิ่มคือสีม่วงกับสีส้มครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ